เส้นนี้ไม่ไปอยู่กับเธอได้ยังไง
เออคือ
ขโมยมาเหรอ
เปล่านะเจ้าคะคุณเต็มเดือนดิฉันไม่ได้ขโมยมานะเจ้าคะ
แล้วสร้อยเส้นนี้มันไปอยู่กับเธอได้ยังไง
เออ คุณประกรณ์ให้มาเจ้าค่ะ
นี่เธอกล้าโกหกฉันเหรอ
เปล่านะเจ้าค่ะดิฉันไม่ได้โกหกนะเจ้าค่ะ แต่ถ้ามันเป็นของคุณดิฉันคืนให้ก็ได้เจ้าค่ะ
ตบปากตัวเองซะ
อะไรนะเจ้าค่ะ
ฉันสั่งให้ตบปาก ตบแรงๆอย่างเงี้ยตบเป็นไหมตบสิ พอแล้ว นี่สร้อยของเธอเอาคืนไป แล้วต่อไปเนี้ยเธอไม่ต้องขึ้นมารับใช้ฉันอีกแล้วนะ
ทำไมล่ะเจ้าคะคุณเต็มเดือน
เพราะฉันจะเธอไปรับใช้สร้อยฟ้า ไปสิ
เก็บมันเอาไว้ในใจ ไม่รู้จะบอกยังไง ได้แต่เก็บงำความลับเอาไว้ ฉันเกินจะทน ให้โอกาสฉันได้เจอ ได้พูดให้ฟังสักคน แค่เพียงเท่านี้จริงๆที่ขอ จากใจ ให้อยู่ได้นานเธอ